ดิฉันได้เข้าไปในช่องของทนายท่านหนึ่ง ทนายคนที่วุ่นว่าวุ่นวายอยู่กับหมออีแตน พยายามตั้งคำถามว่ามันมาได้ยังไง ดิฉันก็พยายามอธิบายหลายครั้งว่า มันมีข่าวมาตั้งนานแล้วมีการพูดถึง แต่เขาไม่ได้เอารายละเอียดมาลงให้อยู่ตลอด แต่เขาพูดถึงตั้งแต่ต้นๆ หลังจากที่พบกางเกงเด็ก แล้วก็มีการพูดว่า เอาไปตรวจอะไรบ้าง แต่ทนายท่านนี้ก็เหมือนจะเถียงว่า ก็ข่าวมันเยอะแยะ ทนายก็จำไม่ได้หมดหรอก ถ้าคุณจะวิเคราะห์อะไร คุณต้องไปหาข้อมูลก่อนสิ ไม่ใช่เอาเฉพาะในหัวตัวเองที่ตัวเองพอจะจำได้ แล้วมาบอกว่า มันมายังไง มันเป็นหลักฐานชอบหรือเปล่า มันไม่ได้ค่ะ ดิฉันก็เลย แวะเวียนเข้าไปดูบ่อยๆ แล้วก็พยายามชี้แจง ว่าอันนี้จริงๆแล้วดิฉันให้ต้นตอด้วยนะว่าข่าวเนี่ยให้ไปดูจากลิงก์นี้ จากลิงก์นี้จะเห็นว่ามันมีการพูดถึง มีการพูดกันว่าพบอะไรและจะเอาไปตรวจอะไร แต่ท่านทนายก็ยังพยายามวิเคราะห์ เข้าฝ่ายจำเลยในมุมมองของเขา มันก็เป็นปกติเขาเขาเป็น เอฟ ซี จำเลย และเขาเขาเคยอยากที่จะเป็นทนายของจำเลย เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องพยายามวิเคราะห์ ให้เป็นการเข้าข้างจำเลย อันนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่ทีนี้ที่ไม่ปกติก็คือว่า เขาจะย้ำคำถามเดิมๆ ที่มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยตอนนี้ ว่าทำไมเขาถึงสงสัย ชัยพล โดยมีการชี้แจงว่า ถึงแม้จะมีช่วงเวลาที่ขาดหายไปในไทม์ไลน์ของชัยพลเช้านั้น ก่อนที่จะไปรับพระเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่สั้นแล้วไม่สามารถจะก่อเหตุได้ แล้วท่านทนายก็อธิบายว่าเป็นการก่อเหตุที่ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง เพราะต้องเอาเด็กไปซ่อนที่ตีนเขา นั่นแปลว่าท่านทนายไม่ได้ดูข่าว ไม่ได้ดูการทดลองเดิน ไม่ได้ดูระยะทาง ไม่มีข้อเท็จจริง ไม่มีรายละเอียด และเอามาวิจารณ์โดยเข้าใจว่า ชัยพลเอาเด็กไปซ่อนบนเขาก่อนแล้วกลับลงมารับพระ ซึ่งจริงๆนั้นไม่ใช่ ดิฉันก็เลยเสนอมุมมองว่าลองมองแบบนี้ไหม ว่าทำไมโจทก์ ทำไมอัยการ ทำไมตำรวจถึงสงสัยจำเลย ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่า ตอนที่เกิดเหตุเด็กหายไปจากใต้ต้นมะม่วงนั้น จำเลยยังไม่ได้ลงมาถึงบ้าน แต่ทำไมเขาถึงสงสัยว่าคนคนนี้เป็นคนกระทำ ถ้าเราลองมองในมุม มองต่างมุม ไปมองในมุมที่โจทก์สงสัยบ้าง เราอาจจะ ตอบคำถามได้ดีกว่านั้น เราลองมามองต่างมุมมองอีกมุมหนึ่งดูนะคะ ชัยพลเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ว่า จริงๆแล้วเขาให้การกับตำรวจว่าเขาออกจากบ้าน ไปรับพระตอน เก้าโมงสี่สิบห้า ปัญหามันอยู่ที่ว่าเขาไปถึงวัด สิบโมงเจ็ดนาที จากบ้าน ไปวัด โดยทั่วๆไปใช้เวลาประมาณ หกเจ็ด นาที ถ้าเขาออก เก้าโมงสี่สิบห้า จริงๆตามที่ให้การไป เขาควรจะต้องถึง เก้าโมง ประมาณ ห้าสิบสอง เอา ห้าสิบห้า สูงสุด คือต้องถึง ควรจะต้องถึงก่อน สิบโมง แต่ทำไมเขาไปถึง สิบโมงเจ็ดนาที เวลาตรงนี้มันหายไปไหน มันชวนทำให้ตั้งคำถามว่าเขาออกจากบ้าน เก้าโมงสี่สิบห้า จริงหรือ เพราะชัยพลเองพอโดนจี้ถาม ก็เริ่มพูดว่าก็ตำรวจมาถามก็เลยให้เวลาไปอย่างนั้นน่ะ เขาให้เขาบอกให้บอกเวลาก็เลยบอกไปเหมือนกับบอกไป ช่วยๆบอกไปให้มัน พ้นๆไป เพราะฉะนั้นดังนั้นชัยพลอาจจะไม่ได้ออกจากบ้าน เก้าโมงสี่สิบห้า เขาอาจจะออกจากบ้านหลังจากนั้น สัก สิบห้า นาที สมมุติว่าถ้าเขาออกจากบ้านประมาณ สิบโมง ไปถึงวัด สิบโมงเจ็ดนาที อันนี้ มันมันจะไม่มีปัญหา ถ้าเขาบอกว่าเขาออกจากบ้าน สิบโมงนะคะ มันจะไม่มีปัญหาเลย เพราะว่ามันตรงกันออกจากบ้าน สิบโมง ไปถึงวัด สิบโมงเจ็ดนาทีก็โอเค แต่นี่เขาบอกว่าเขาออก เก้าโมงสี่สิบห้า นั่นคือตรงนี้ชัยพลพูดความจริงหรือเปล่า แล้วถ้าชัยพลออกจากบ้านราวๆ สิบโมง แล้วไปบอก เก้าโมงสี่สิบห้า ทำไม เพื่ออะไร จึงนี้ จึงเป็นจุดที่เขาเริ่มสงสัยแล้ว ว่าจริงๆแล้วออกจากบ้านกี่โมงกันแน่ เพราะถึงจะอ้างว่า มีการชะลอรถแวะถาม เพื่อนบ้านลายทาง แต่หลายคน ยืนยันว่าไม่ได้ถามตอนขาไป แต่ถามตอนขากลับออกจากวัด เพราะฉะนั้นเหมือนขาไปเนี่ยขับรถไปโดยตรงไม่ได้แวะอะไรตรงไหนเลย ตรงนี้ก็เริ่มเป็นปัญหาอีก เดี๋ยวเราลองมา จับมานั่งคิดกันดูว่าทำไมเขาถึงบอกว่า เก้าโมงสี่สิบห้า เพื่ออะไร ถ้าเขาออกจากบ้านจริงๆแล้วเกือบ สิบโมงมากกว่า ทดเวลาตรงนั้นไปทางไหนหรือ เดี๋ยวเราลองมาดูกันต่อไปค่ะ มันจึงชวนให้สงสัยว่าการที่เขาอ้างเวลา เก้าโมงสี่สิบห้า จะทำให้เขาเหลือเวลาที่บ้านน้อยลง ทำให้เขาเหลือเวลาที่บ้านเพียงแค่ สิบห้า นาที สิบห้า นาที มันก็จะลงล็อกตรงกับอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็เตรียมสตาร์ทรถอะไรเหล่านี้ แต่ถ้าเขามีเวลาที่บ้านมากกว่านั้น แต่บอกให้คนเชื่อว่าเหลือสิบห้านาทีทำไมเขาต้องปกปิด เขาทำอะไรที่บ้านที่จะบอกไม่ได้ว่าใช้เวลามากกว่านั้นหรือ มีอะไรที่ต้องปกปิด ถ้าเรามาดู การทดสอบเดินระยะทางนะคะ จากบ้านของชัยพล ถ้าเดินตัดจากสวนยางหน้าบ้าน จะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที จะไปถึงจุดที่เด็กหาย อันนี้ใต้ต้นมะม่วงนะ แล้วจากใต้ต้นมะม่วง มาถึงโพรงไผ่ มันจะใช้เวลาประมาณ สี่นาที ระยะทางมันจะไม่ไกลค่ะ จากเอ่อ ใต้ต้นมะม่วง มาถึงจุดที่พบ มาถึงจุดที่พบรอยเท้าครั้งสุดท้ายมันจะประมาณ สี่ร้อย เมตร แล้วจากรอยเท้า สี่ร้อย เมตรเนี่ยกับโพรงไผ่มันไม่ห่างกันมาก และจากกลางสวนยางหน้าบ้านชัยพลไปถึงโพรงไผ่ ระยะทางมันประมาณ เอ่อ สักร้อย ห้าสิบถึงสองร้อยเมตร เวลาที่ใช้เดินจากกลางสวนยางไปถึงโพรงไผ่ตรงนั้นก็ใช้เวลาไม่มากค่ะ แล้วยิ่งถ้าเรายึดว่า สมมติฐานว่าเด็กหลงออกมาก่อนแล้วมาถูกพรากที่หลัง จากจุดที่พบรอยเท้าของเด็กครั้งสุดท้าย กับโพรงไผ่ไม่ห่างกันมากนักค่ะ ถ้าเราคิดว่าเด็กหลงออกมาก่อน ถึงมีคนไปอุ้มมาซ่อนไว้ในโพรงไผ่ คนที่อยู่กลางสวนยาง เขาใช้เวลาตรงเนี้ย สักสามนาทีค่ะ เดินจากกลางสวนยาง อุ้มเด็กแล้วเอาไปซ่อนในโพรงไผ่ ใช้เวลาสามถึงห้านาทีเสร็จ สามารถทำได้ ดังนั้นเพราะอย่างนี้หรือเปล่า ชัยพล จึงพยายามบอกเวลา ที่อยู่ที่บ้าน ให้น้อยที่สุด เพื่อที่จะการันตีว่า ดูแล้วน่าเชื่อถือว่าตนนั้นไม่มีเวลามากพอจะไปก่อเหตุ ทีนี้เราลองมาบวกเวลาดูนะคะ ถ้าตามที่ชัยพลให้การคือเขาออกจากสวนยางที่ตีนเขา เก้าโมงยี่สิบสองนาที มาถึงบ้านประมาณ เก้าโมงครึ่ง ตามที่ให้การเขาบอกว่า เขาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วออกไปรับพระ แต่ถ้าเขาไม่ได้ทำตามที่บอกล่ะ ลองมามองอีกมุมว่าเขากลับมาถึงบ้าน เก้าโมงครึ่ง แล้วทฤษฎีที่หนึ่ง ทฤษฎีที่หนึ่งที่ว่าจะบอกว่าเขาออกไปต้นมะม่วง แล้วไปพาเด็กมาเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเด็กหายไปแล้ว ก่อนที่เขาจะลงมาถึงบ้าน เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นทฤษฎีที่สองคือ เข้ามาถึงบ้านเก้าโมงครึ่ง แล้วไม่ยังไม่ได้อาบน้ำเพราะ อยากจะออกไปกระตุ้นยางซึ่งตอนเช้ายังทำไม่เสร็จ ตอนเช้าเขาจะไปกระตุ้นยางแต่มีโทรศัพท์มาเรียกให้ไป ดูเครื่องหยอดข้าวอะไรนั่นเขาจึงไม่ได้กระตุ้นยางพอกลับมาแล้วคิดว่า ใช้เวลาเดินทางไปรับพระเนี่ย แค่เจ็ดนาทียังมีเวลาเยอะพอเขาจึงถือมีดกรีดยาง จะเตรียมไปกระตุ้นยาง ที่สวนหน้าบ้านนั่นแหละ ยังใส่เสื้อผ้าชุดเดิม จากนั้น ก็เห็นเด็ก หลงทางมา เห็นเด็กไกลๆ เขาจึงเดินเข้าไป แล้วพาเด็กไปซ่อน ถ้าเราคิดเวลาเป็นตัวเลขกลมๆเนี่ยนะคะ เก้าโมงสามสิบห้า เขาไปเจอเด็ก ใช้เวลาห้านาทีพาเด็กไปซ่อน ก็เป็นเก้าโมงสี่สิบ พอทำอย่างนั้นแล้วก็คิดว่าจะต้องไปและจะต้องรีบไปเดี๋ยวไปรับพระไม่ทันจะออกจากสวนยาง ไปเจอพยานพ่อแบมในสวนช่วงประมาณ เก้าโมงสี่สิบ ตามที่พ่อแบมให้การไว้ เขาคุยกันนิดหน่อยเพียงเพื่อจะ กลบเกลื่อนอะไรบางอย่างแล้วชัยพลถึงได้กลับมาอาบน้ำรีบอาบน้ำตามที่บอกไม่ได้ถูสบู่ แล้วออกไปรับพระ เวลาที่ออกไปรับพระนั่นน่ะน่าจะเกือบเกือบสิบโมง เพราะมุมมองของโจทก์เขาเป็นแบบนี้ไงคะ ชัยพลถึงถูกสงสัยว่าไทม์ไลน์มันหายไป เพราะถ้าเขาอยู่ในสวนยางหน้าบ้าน แล้วเห็นเด็กที่หลงมาก่อนหน้านั้นเขาใช้เวลาเพียงห้านาที เขาก็เอาเด็กไปซ่อนได้ค่ะถ้าเรานึกว่าในมือเขาถือมีดกรีดยาง แล้วคิดว่า อยากจะได้เส้นผมซึ่งเขาเคยขอ คิดว่าตัดแค่นี้แต่เด็ก ดันตกใจกลัวเขาเลยพลั้งมือ แล้วต้องพาเด็กไปซ่อนไว้ที่โพรงไผ่ จากนั้นจึงคิดว่าค่อยกลับมาจัดการทีหลัง นี่คือสมมติฐานที่ทำให้เขาถูกสงสัยดิฉันว่าบางทีฝั่งจำเลย น่าจะพยายามมองมุมนี้บ้าง เหมือนกับคุณจะตอบคำถามอะไร คุณต้องตอบให้ตรงคำถาม เขาถามมาคุณตอบควาย มันก็คงไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้คุณไม่มีทางจะตอบถูก เพราะฉะนั้นฝ่ายวิเคราะห์ของทางจำเลยลองมามองมุมนี้ดูแล้วลองมามองว่าตามตัวเลขแบบนี้พวกคุณจะแก้ต่างกันยังไงไปหาดูซิว่าเขามีพยานอะไรมากกว่านี้ไหม ที่จะยืนยันว่าเขาไม่ได้ไปอยู่ในสวนยางนั้นจริงๆวิธีการแก้ปัญหามันต้องแก้ให้ตรงจุด หัดมองมุมต่างดูนะคะ นี่ดิฉันช่วยเต็มที่เลยนะนี่บอกเลยว่าช่วยเต็มที่เลย ขยายให้ดูว่าโจทก์เขามองยังไงเขาถึงสงสัยจำเลย ก็ไปแก้กันตรงนั้นค่ะ